สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของ The Coach ห้องที่ปรึกษาแน่นอนครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกหัวใจนะครับเราจะมาร่วมกันไขข้อข้องใจแล้วก็คลี่คลายในทุกๆความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมมีคุณแม่ขอปรึกษานะครับคุณแม่มีลูกเข้าสู่วัยรุ่นเริ่มมีความกังวลและมีความรู้สึกว่าทำไมนับวันยิ่งจะห่างเหินกันไปนะครับสำคัญที่สุดเลยตอนนี้ลูกวัยรุ่นเต็มคาราเบลครับลูกเองก็มีความคิดเห็นแบบหนึ่งแม่เองก็มีความคิดเห็นแบบหนึ่ง จะทำอย่างไรดีวันนี้ได้ปรึกษากันแน่นอนนะครับต้องต้อนรับด้วยนะครับแม่ปุ่นครับคุณจิรัญญาศรีกัดนั่นเองครับแม่ปุ่นสวัสดีครับนะฮะ แม่ปุ่นครับวันนี้จะได้คุยกับ โค้ชของเรานะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นโค้ชที่ให้คำปรึกษากับคุณแม่ได้ดีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของลูกสาววัยรุ่น นะครับต้องต้อนรับนะฮะครูเคสดร.เนตรปริยามุสิกชัยชุมชัยโยสวัสดีครับครูเคสครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเวลา 20 นาทีในการคุยกันแม่ปุ่นพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ครูเคสพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วครับเราปรึกษาครูเคสกันครับ
ค่ะ
แม่ปุ่นเท้าความ
ก็ลูกสาวโตเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย
ลูกสาว อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18จะ19แล้วค่ะ
เข้า19แล้วเนาะ
ค่ะ
คุณแม่มีความรู้สึกว่าลูกห่างเหินตั้งแต่เขาอายุสักประมาณเท่าไหร่ครับ
17ปลายๆเริ่มห่างขึ้น
ก็คือ 17 18 อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
มีเหตุการณ์ไหนไหมครับคุณแม่ครับที่รู้สึกว่าโหอันเนี้ยไม่ไหวแล้วโหเรารู้สึกความสัมพันธ์มันแย่ลงมากๆเลย
อืมคือยิ่งโตอ่ะมันเหมือนเราจะห่างเหินมาก
ครับ
ห่างเหินมากแล้วทีนี้เขาเหมือนเขาติดเพื่อน ก็คุยกับเพื่อนมากกว่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะบางทีเราชวนไปไหนเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ ไปได้
ไปหมด
ไปหมดแต่ตอนเนี้ยเหมือนเขาปฏิเสธได้เขาก็บอกว่า ไม่ไปได้ไหมแม่ เขาก็จะปฏิเสธเรา
ส่วนใหญ่เวลาเขาถามแม่ว่าไม่ไปได้ไหมแม่แม่ปุ่นว่าไง
ก็รู้สึกน้อยว่าเมื่อก่อนไปทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ไปอะไรเงี้ย
แล้วบอกกับเขาว่าไง
เขาบอกว่าเอาทำไมล่ะเขาก็มีเหตุผลของเขาอีกว่าไปทำนู่นทำนี่หนูไม่อยากไป ก็เหมือนเป็นช่วงวัยของเขาอะเนาะที่ว่าอาจจะไม่ได้ไปกับเราตลอดเวลาแต่เราก็อยากให้เขาไป
ครับ นะฮะเรื่องที่เคยปรึกษาเราวันนี้ก็ไม่ปรึกษาและหันไปคุยกับเพื่อนแทน
ใช่
นี่ที่แม่เห็นนะฮะชวนไปไหนสมัยก่อนไปหมด
ไปหมด
ไม่มีคำถามเดี๋ยวนี้ต้องถามแล้วไปไหนไม่ไปได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายครั้งที่เขาไม่ไปจริงๆด้วย
จริงใช่ค่ะ
นะฮะคุณแม่อยากถามว่าอะไรครับแม่ปุ่น
ก็เหมือนยิ่งโต ความสัมพันธ์เริ่มน้อยลง
ครับ
แล้วก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองคือจะฟังเพื่อนมากกว่าเรา แล้วก็ไม่ค่อยไปไหน ไม่ไปกับเราอะ
งั้นคุณแม่ทำความเข้าใจประเด็นนี้ก่อนไหมฮะประเด็นนี้ว่าทำไมลูกวัยรุ่นเข้าสู่อายุ19เริ่มมีเหตุการณ์แบบนี้คุณแม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นครูเคสครับให้คำปรึกษาแม่ปุ่นครับ
ค่ะ
ค่ะเอาเรื่องแบบว่าแม่ชวนไปไหนแล้วลูกไม่อยากไปก่อนนะคะ ต้องถามคุณแม่อย่างนี้ว่า เวลาลูกเขาสนุกเนี่ยอะไรทำให้เขาสนุกคะ
เขาเหมือนเขาต้องมีเพื่อน เหมือนเพื่อนแล้วก็บางทีไปไหนมีใครไปบ้าง เหมือนว่าจะต้องมีคนที่รู้จักไปด้วย
ทีนี้ลูกจะสนุกเมื่อมีเพื่อนนะคะอันนี้เป็น keyword สำคัญนะ เวลาลูกไปกับแม่เนี่ยลูกรู้สึกเหมือนไปกับเพื่อนไหม
บางครั้งก็เหมือนนะแต่บางครั้งก็ไม่เหมือน
อันนี้รู้สึกเองหรือว่าเขาบอกเราครับ
รู้สึกเอง
อันนี้รู้สึกเองนี่เป็นความรู้สึกคุณแม่ฮะโอเคครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้ตอนที่บางครั้งไม่สนุกเรามาเจาะตรงนี้ไอ้ครั้งที่สนุกก็ดีแล้วไงนะคะไอ้ครั้งที่บางครั้งที่ไม่สนุกเนี่ยมันมีบรรยากาศยังไงคะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็เหมือนมีการขัดแย้งในใจบางทีเราบอกว่าทำอะไรหน่อยหน้าตาเขาจะเบิ้งตึงแล้ว เหมือนเราอยากให้เขาสนุกด้วยแต่เขาไม่สนุกกับเรา
คือหมายถึงไปในกิจกรรมที่คุณแม่พาไปแ
ใช่
ใช่
ล้วคุณแม่บอกทำกับแม่สิ
แม่สนุกมาก
แม่สนุกมากแต่เขาไม่สนุกเลย
ไม่สนุกแล้ว
เขาบอกว่าไม่เอาเหมือนเขาโตแล้วเขารู้สึกอาย
ค่ะ ใช่คือไอ้สิ่งที่แม่สนุกเนี่ยมันคือถ้าเขาไปกับเพื่อนเนี่ยเขาจะทำสิ่งเดียวกันไหมคะ
น่าจะทำสิ่งเดียวกัน
แต่ความบรรยากาศหรือความรู้สึกมันต่างกันเราลองวิเคราะห์ซิว่ามันต่างกันตรงไหนไปกับที่เดียวกันกิจกรรมก็เหมือนกันทำไมไปกับแม่ไม่สนุกไปกับเพื่อนสนุกกว่า
เขาเหมือนเขาว่าไปกับเพื่อนแล้วเขาคุยกับเพื่อนแล้วมันเจนเดียวกันเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจกันมากกว่าเรา
ค่ะ อย่าเพิ่งไปโทษเจน เพราะคุณแม่เนี่ยแม่ปุ่นเนี่ยวัยรุ่นนะเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แม่ปุ่นเป็นคนที่แบบร่าเริงแจ่มใสมากเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ครูเคสคุยกับแม่ปุ่นนอกรอบเนี่ย
อืม
คือโอ้โหออร่ามาเลยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมากเลยค่ะแต่เสร็จแล้วนะ พอแม่ปุ่นไปนั่งอยู่กับลูกสาวเนี่ยครูเคสเริ่มเห็นภาพอะไรบางอย่างแม่ปุ่นอาจจะนึกไม่ออกนะครูเคสเห็นแม่ปุ่นเนี่ยน่าเครียดลูกก็เริ่มน่าเครียดค่ะ
อืม
เนี่ย นะคะคือบางครั้งเนี่ย เราเองเนี่ยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะที่อยู่ในใจของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องขุดลงไปนะคะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจนะคะมันเลยเกิดเป็นบรรยากาศบางประการซึ่งทำให้ลูกเลยรู้สึกแบบว่าโอ๊ยไม่ไปดีกว่าไปกับเพื่อนสนุกกว่า
ค่ะ
อ่าเออ อันนี้พอจะได้ข้อมูลหรือยังฮะคุณแม่ฮะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ลูกถึงปฏิเสธไม่ไปกับเราไม่ไปทำกิจกรรมร่วมกับเรา
ก็เขาเข้าใจในบางส่วนเหมือนเขาจะต่อต้านบางอย่างที่เขาไม่อยากทำ
อืม
คำนี้อย่าปล่อย
อืม
เขาต่อต้านอะไรคะ
ก็ต่อต้านก็คือบางทีเราเหมือนเมื่อก่อนไปไหนด้วยกันเนี่ยเขาจะทำให้ทุกอย่างแต่พอหลังๆเนี่ยเหมือนเขาโตขึ้นเขาเหมือนมีความคิดของตัวเองเขาก็จะ ไม่ค่อยทำให้
นะคะ
ปฏิเสธเราตลอดจ้ะ
ทีนี้สมมุติว่าแม่ปุ่นไปเที่ยวกับเพื่อนแม่ปุ่น แม่ปุ่นทำให้ทุกอย่างเลยไหมคะ
ทำ <laughs> ทำเป็นคน
จริงเหรอ
friendly อยู่แล้วกับเพื่อนๆก็คือจะคอยดูแลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็มีบางเรื่องเหมือนกันที่ เขาไม่ทำตามที่เราอยากจะทำต่างคนต่างความคิดนะคะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ยแม่ปุ่นสำคัญมากเพราะว่าลูกจะสนุกเมื่อไปกับเพื่อนนะคะทีนี้ถ้าแม่ปุ่นเนี่ยเป็นเพื่อนกับลูกได้ลูกก็จะสนุกที่จะไปกับเราค่ะ
อืม
สมมติว่าไปเที่ยวด้วยกันนะสองคนแม่ลูกเนี่ยนะพอลูกพูดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ แม่ปุ่นเนี่ยคล้อยตามไหมหรือสั่งสอนทันที ให้ความรู้ทันที
คือบางครั้งก็คอยตามบางทีก็สั่งสอนเหมือนเราจะชี้แนะ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
100% สั่งสอนกี่เปอร์เซ็นต์
70ค่ะ
70คือสั่งสอน
<laughs> 70คือสั่งสอนนะ คอยตามเขาสัก
30
ผมว่าไม่ถึง <laughs> สักประมาณ 20
ใช่ไหม
อีก10เนี่ยปล่อยเบอร์
ปล่อยเบอร์
อีก10เนี่ยปล่อยเบอร์
เห็นไหมที่ถ้าเขาไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะนะคะคือไม่ได้แปลว่าเราจะต้องคอยตามในทุกเรื่องนะแต่เวลาเด็กๆเขาไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เพื่อนๆเขาก็จะแบบมีความคิดไปแนวทางเดียวกันก็อหอหมกกันไปถูกไหมนะคะ
สัดส่วนเป็นอย่างนี้ฮะ
อ่า
ขัดแย้งได้เด็กๆเขาก็ขัดแย้งกันได้นะคะแต่เป็นการขัดแย้งที่ไม่เอาชนะค่ะ
โอ
อืม
เห็นไหมแค่คิดต่างเด็กๆเวลาเขาคิดต่างเขาเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวก็กอดคอคุยกันยิ้มกันใช่ไหมแต่พอมันเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมนุษย์พ่อมนุษย์แม่เนี่ยครูแค่เข้าใจนะคะพอเราขัดอะไรกับลูกบางอย่างเนี่ยเราจะพยายาม
้ อ่า อ๋อ
convince เขาทันทีนี่คือการอยากเอาชนะแล้วล่ะ
ก็เหมือนเป็นคำสั่ง
ใช่
ที่จะเอาชนะเขา
เพราะฉะนั้นมันไม่หนุกเลยนะคะ
แล้วเหมือนเขาต้องฟังเรา
<laughs> ใช
เขาก็รู้สึกจะอึดอัดบ้าง
่ ถูกต้องเห็นไหมแม่ปุ่นก็รู้หมดทุกอย่างเลย
แต่อดไม่ได้ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนั้นถ้ามันเกิดขึ้นก็แสดงว่าเป็นคำตอบว่าคุณแม่ไม่ได้สร้างบรรยากาศแบบเพื่อนไปกับเพื่อน
มัน
ค่ะ ทีนี้แม่ปุ่นพูดคำนี้ว่าแต่อดไม่ได้
อืม
ตัวนี้ครูแค่อยากให้แม่ปุ่นเนี่ยลองเข้าใจตัวเองใช่ว่าความรู้สึกที่อดไม่ได้เนี่ยมันมีรากมาจากความรู้สึกอีกอันหนึ่งค่ะซึ่งเป็นรากพื้นฐานก่อนจึงทำให้รู้สึกว่าอดไม่ได้แล้วก็เลยจะต้องพยายาม convince ลูก
อืมอืมอืม
ความรู้สึกที่ว่านั้นนะคืออะไร
ก็คือ ทุกอย่างอ่ะบางทีเราเหมือนเรารู้เรามีประสบการณ์มากกว่าเขาอะไรเงี้ยบางทีเราก็พยายามสั่งสอนเราโดยเขายังไม่อาจจะไม่เจอกับตัวเขาเอง แต่พอเราสอนปั๊บเขาก็จะรู้สึก ไม่ใช่นะคือในความคิดของเขาเองอะคือไม่ใช่
ค่ะ มันไม่ใช่เพราะว่าประสบการณ์ของแม่ปุ่นเนี่ยนะคะกับประสบการณ์ณปัจจุบันเนี่ยนะในสภาพสังคมแบบนี้มันเหมือนกันไหมอีตอนแม่ปุ่นเนี่ยประสบการณ์วัยรุ่นแม่ปุ่นเนี่ยกับประสบการณ์วัยรุ่นของลูกเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะ
มันก็ไม่เหมือนกันทั้งหมดอะค่ะ
มันไม่เหมือนทีนี้แม่กำลังเอาประสบการณ์ในอดีตของแม่เนี่ยนะมาครอบที่ลูกแต่ว่าคุณแม่ลืมไปว่าบริบทของสังคมมันเปลี่ยนค่ะ แม่เพราะนั้นลูกฟังเสร็จก็โอ๊ยแม่ไม่เข้าใจแม่บ่นซ้ำอีกแล้วน่าเบื่อมากเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยไปเที่ยวกับเพื่อนดีกว่านะไม่ไปกับแม่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วมาเป็นคำตอบตรงนี้ฮะคุณแม่
น่าจะใช่
เคลียร์ไหมฮะ
เคลียร์ค่ะ
เคลียร์นะฮะ
เคลียร์
แล้วก็ค่อยๆเห็นภาพของตัวเอง
ใช
กับลูก่ นะครับในสถานการณ์ที่ผมว่าในอนาคตจะเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
นะครับจะเรียกความเป็นเพื่อนกลับมาให้ได้เหมือนที่คุณแม่ถามแว็บแรกแล้วแม่บอกเพื่อนนะคะก็ไปแบบเพื่อนนะ นะฮะอ้าว
เป็นเพื่อนที่สั่งสอน
เป็นเพื่อนที่สั่งสอน
สอน
แม่ปุ่นครับประเด็นนี้เคลียร์นะครับตอนนี้มีเวลาอีก10นาทีกว่าๆครับกับคำถามต่อไปแม่ปุ่นถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูเคสครับ
ค่ะ ก็คือพฤติกรรมลูกบางอย่างเปลี่ยนไปอ่ะมันเหมือนเราก็คิดไปเองอะเนาะความเป็นผู้ใหญ่เราก็จะคิดมากว่ามันพฤติกรรมมันไม่ปกติหรือเปล่ากับเรา
ยกตัวอย่างเลยครับคุณแม่เอาชัดๆหน่อยฮะตอนนี้ทั้งครูเคสแล้วก็ คนที่ดูอยู่ตอนนี้จะเข้าใจเหตุการณ์อะไรที่คุณแม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไป
ก็คือเวลาพูดอะไรปั๊บ มันจะมีคำตอบที่มาคือเหมือนเขาไม่ ได้เข้าใจเรา คือตอบแบบว่าให้เรารู้สึกดีอ่ะ บางทีความรู้สึกมาว่า ไม่ใช่แม่คือเหมือนเถียงทุกคำเถียงเหมือนเขามีเหตุผลแต่เขาเถียง มันก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเมื่อก่อนเราพูดอะไรเขายังฟังเดี๋ยวนี้พูดอะไรนี่บางอย่างเขาก็พูดน้อยลง ก็ส่วนใหญ่เราคุยกับเพื่อนเยอะ อย่างอยู่ที่บ้านเนี้ยบางที คุยกับเพื่อนตลอด แต่กับแม่ไม่หันมาเลยปกติเราเคยปรึกษาอะไร ไปก็ไม่ค่อยปรึกษาเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ
นี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่ค้างเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ลูกเริ่มคุยกับเราน้อยลงโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นปัญหา
ใช
แล้วคุณแม่เนี่ยรู้สึกมากเมื่อรู้ว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้แม่มาปรึกษาทำไมเอาไปคุยกับเพื่อนหรือเก็บไว้ไม่มาบอกเรา
่ ใช่
ทั้งที่เราก็พร้อมจะรับฟังเขา
ใช่
ถูกต้องไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่คือประเด็นที่คุณแม่อยากปรึกษาครูเคสครับให้คำปรึกษาแม่ปุ่นครับ
ค่ะทีนี้เมื่อกี้แจ็คพูดว่าเราพร้อมให้คำปรึกษาต้องถามแม่ปุ่นว่าพร้อมจริงหรือเปล่า
เอา
พร้อมนะคะแต่จะถูกใจลูกหรือเปล่าไม่ทราบ
ไอ้คำว่าพร้อมของแม่ปุ่นเนี่ยนะคือแม่ปุ่นพร้อมให้คำปรึกษาค่ะแต่แม่ปุ่นไม่พร้อมรับฟังค่ะ
อืม
เห็นไหมคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็อาจจะเป็นอย่างนี้โอ้ยฉันแบบมีประสบการณ์ชีวิตเยอะปัญหาทุกปัญหาแม่แก้ได้ลูกนะแบบนะเปิดหูคอยฟังเลยแต่แม่จริงๆแล้วไม่ได้ฟังเพราะแม่ฟังแค่ปัญหาปั๊บแม่มีคำตอบออกมาให้สำเร็จรูปทันที นะคะเพราะฉะนั้นบางทีลูกเขาก็เลยแบบขี้เกียจพูดไปแม่ก็ไม่เข้าใจหรืออันที่แม่ปุ่นพูดมาอันที่สองก็คือว่าบางทีลูกก็ตอบไปอย่างนั้นนะเพื่อให้แม่ดีใจเพื่อให้แม่สบายใจ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของลูกที่แท้จริง
อืม
นะคะเราจะเข้าใจความรู้สึกของลูกที่แท้จริงได้เราจะต้องหุบปากนะคะค่อยๆฟังด้วยจิตที่สงบสงบค่ะต้องทำจิตเป็นกลางๆนะคะอย่าเอาจิตของความเป็นแม่มาฟังค่ะ เพราะคนเราพอเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะแบบมีความวิตกกังวลนำอยู่แล้วถูกไหมฉันจะต้องแก้ปัญหาฉันต้องแก้ปัญหาฉันต้องแก้ปัญหา
อ่า
บางทีนะลูกไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นนะคะบางทีเขาแค่ต้องการใครสักคนที่จะรับฟังเขาเราก็ทำตัวเป็นถังขยะแล้วให้เขาเล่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 ามาก็ได้บางทีเขาก็สบายใจเองนะบางทีเขาก็ได้บทสรุปเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเขามีปัญหาหนักๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ถึงจะระบุปัญหานั้นให้ชัดเจนค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องฟังให้ออกว่าขณะนี้ลูกแค่ต้องการบ่นให้ฟังหรือเรื่องนี้ลูกแค่เล่าให้ฟังไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการคำแนะนำนะคะหรือว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องซีเรียสเรื่องใหญ่แล้วลูกต้องการคำแนะนำ เราจะแยกอย่างนี้ได้ออกก็ต่อเมื่อคุณแม่ตั้งใจฟังค่ะฟังเงียบๆโดยไม่เอาตัวของเราเป็นผู้ตัดสินค่ะ
อืม
อืม เป็นยังไงครับฟังแบบนี้แล้วมีอะไรอยากจะพูดครับ
<laughs> ก็ต้องปรับตัวเองในการรับฟังลูกให้มากขึ้น อย่าเอาความคิดของตัวเองแบบเป็นใหญ่ ในการที่จะสอนลูกเนี้ยบางทีเราอย่างว่าแหละปัจจุบันกับอดีตมันไม่เหมือนกัน
ครับ
สภาพไม่เหมือนกันบางครั้งก็ต้องฟังเขาให้มากขึ้น แล้วก็ลองดูซิว่า เออ เขาจะแก้ปัญหายังไงบ้างกับที่มันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
มากกว่า
คีย์มันที่เดียวเลยนะแม่แม่เพราะว่าก่อนเนี่ยแม่ปุ่นพูดคำว่าทำไมเขาไม่ฟังเราเลย
อืม
ถูกไหมในประเด็นคำถามนะแต่แม่ปุ่นฟังครูเคสแล้วแม่ปุ่นเคลียร์เลยว่าเอ๊ะ
ใช่
จริงๆคนที่ไม่ฟังคือเรามากกว่า
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
อ้าวเคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะ
โอเคนะครับเหลืออีก6นาทีกว่าๆครับไปกันต่อคำถามลูกวัยรุ่นแบบนี้ครับชอบมากเลยแม่ปุ่นถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูเคสต่อครับ
การที่ปล่อยลูกให้มีอิสระมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้มันเหมือนทำให้เราห่างเหินขึ้น โดยที่เหมือนก็อย่างที่ว่าชวนไปไหนก็ไม่ไปหรือว่าอะไรเงี้ยมัน ความรู้สึกของแม่เนาะ
โอเค ประเด็นหลักคือคุณแม่ปุ่นเป็นคนเลี้ยงลูกที่รู้สึกว่าเราปล่อยเขา
ใช่
ให้อิสระเขา
ใช
นะครับให้เขาอยากทำอะไรก็บอกใช่ไหมอยากไปไหนก็ไปได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
่ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็นปัญหาหรือเปล่าสำหรับลูกวัยรุ่นถูกต้องไหม
เป็นปัญหาน่าจะเป็นปัญหานะเพราะว่าบางทีเขาไม่เคยเขาไปไหนเนี่ยปกติเขาจะบอก
ตอนนี้คุณแม่รู้สึกแล้ว อ่า
พอให้อิสระมากเกินไปเขาไปไหนไม่บอก
อืม
ทีนี้เราจะต้องโทรตามว่าไปไหน ข้ามหัวแม่เหรอเวลานั้นต้องบอกนะไปไหนต้องบอกอะไรเงี้ยบางทีกลับบ้านมืดอะไรเงี้ยไปไหนตรงไหนอะไรเงี้ยเธอต้องคือเราสามารถที่จะต้องติดต่อได้ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
คือเป็นห่วงเขาอะค่ะ
อ่ะเลี้ยงลูกเรารู้สึกว่าให้อิสระเขาเยอะ
จ้ะ
จนตอนหลังเนี่ยเขาไปไหนก็ไม่บอก
ไม่บอกใช่
กลับบ้านดึกก็ไม่รายงานเรา
ในงานใช่
ทั้งนั้นที่จริงๆเราบอกว่าแค่บอกเราแค่นั้นเอง
ใช่
เราไม่ไปตามคุณกลับบ้านหรอก
ใช่ไม่ได้เนี่ยใช่อะ
ใช่ไหม เดี๋ยวในความรู้สึกแม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่
โอเคในประเด็นนี้ครับครูเคสครับถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาแม่ปุ่นครับ
ค่ะครูเคสฟังแม่ปุ่นพูดเนี่ยครูเคสนึกถึงเชือกนะคะคือมันเหมือนว่าแม่ปุ่นเนี่ยมีเชือกผูกติดลูกไว้แล้วแม่ปุ่นบอกให้อิสระแล้วก็คือแม่ปุ่นเนี่ยผ่อนเชือกให้ยาวขึ้นน่ะแต่เชือกมันยังอยู่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อิสระอย่างแท้จริงนะคะทีนี้อิสระที่เราให้ลูกเนี่ยนะคะกับความห่างเหินเนี่ยมันเป็นคนละประเด็นแม่ปุ่นเอามันมาโยงกัน
อืม
นะคะอิสระที่ให้ลูกเนี่ยตัดสินใจเองนะคะว่าเขาอยากจะทำอะไรอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะลูกเนี่ยเริ่มโตแล้วถูกไหมคะแต่ว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสาร ถูกไหมทีนี้ถ้าแบบว่าแม่ปุ่น เปลี่ยนวิธีสื่อสารนิดเดียวอ่ะไม่ใช่เช่นไปไหนมาเนี่ยทำไมกลับดึกทำไมไม่บอกแม่ก่อนนะคะคำพูดเหล่านี้มันคือเชือกค่ะเชือกยังไงมันก็ยังอยู่ถึงแม้แม่ปุ่นรู้สึกว่าฉันเชือกฉันยาวขึ้นแล้วนะแต่มันจะมีเชือกผูกอยู่ถูกไหม ทีนี้ลองเปลี่ยนเป็นใหม่นะคะอย่างเช่นว่าอุ้ยไปไหนมานะลูกหรือตอนเช้าอย่างเงี้ยอ้ายจะไปไหนแต่งตัวซะสวยเชียวอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นบทสนทนาซึ่งมันซอฟต์ลงแล้วมันก็ทำให้ลูกรู้สึกว่าแม่ไม่ได้ว่าอะไรนะกับการที่เขาจะออกไปนอกบ้านเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกเองว่าเขาจะไปไหนค่ะ
อืม
ถูกไหม
แต่ครูเคสครับคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะมีลูกสาววัยรุ่นครับก็ห่วงเป็นธรรมดายิ่งหลังที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันความรู้สึกมันจะเหมือนคูณ2คูณ3ทำไมยังไม่กลับแล้วเราก็พยายามจะเป็นแม่ที่ดีใจเย็นๆแม่ใจเย็นใจเย็นแต่เอาอย่างเงี้ยไม่3
เย็นๆ
ทุ่มแล้วยังเนี่ยอย่างเงี้ยฮะครูเคสครับในเหตุการณ์ในบริบทแบบเนี้ยครูเคสมีคำแนะนำดีๆอะไรสำหรับคุณแม่ทั้งแม่ปุ่นเองด้วยเนาะแล้วคุณแม่ที่ดูอยู่ตอนนี้ครับครูเคสให้คำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะ จริงๆอ่ะลูกวัยรุ่นนะคะกับการกลับบ้านดึกเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าคนเวลาเขาสนุกอ่ะสนุกแล้วมันจะลืมเวลานะลืมอะไรไปหมดเลยนะคะทีนี้เราจะสอนลูกอย่างไรนะคะเราอาจจะบอกเขาว่า
อืม
ถ้าเขาจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกจะกลับดึกไหมวันนี้ว่ารู้สึกแก๊งนี้สนิทกันเนี่ยนะไปทีไรกลับดึกทุกทีเลยจะให้แม่ไปรับไหมลูก ใช่ไหมคือเราไม่ได้ขัดอะไรเขานะคะลูกก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีกำแพงระหว่างแม่ลูกนะคะเขาก็จะเล่าให้เราฟังหมดแหละนะคะหรือเราควรจะต้องรู้จักเพื่อนๆของลูกทุกๆคนโดยวิธีเนี่ยโดยวิธีแบบสาวๆ talk กันเลยนะคะ girls talk เนี่ยก็คือว่าเอ๊ะคนนี้เป็นยังไงอะลูกแล้วปล่อยให้ลูกนินทาเพื่อนให้เราฟังโดยที่เราไม่ตัดสินเพื่อนลูกอันนี้ต้องท่องไว้เราไม่ตัดสินเพื่อนลูกคราวนี้ลูกจะรู้สึกว่าเขาได้เพื่อนสาวอีกคนหนึ่งเลยนะเอาไว้เมาส์เพื่อนของเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นลูกก็จะรู้สึกว่าแบบแม่เนี่ยคุยได้ทุกเรื่องเลยนะไม่เพราะว่าแม่ไม่ได้ต่อต้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ชวนคุยโดยไม่ตัดสิน นี่คือคีย์สำคัญนะครับในการที่จะทำให้เกิดGirls
ใช่
Talk แบบที่ครูเคสบอกได้ก็คือเมาเพื่อนคนอื่นให้ฟัง แม่ปุ่นเคยทำย่างแบบนี้
ก็มีบ้างนะแต่ว่าเราไม่ได้ถามนะบางทีเขามีความจำกัดในของเขาเอง
พอย้อนกลับไปคุณแม่ต้องไปนึกนะแม่ปุ่นว่า
อืม
เขาเคยเล่าแล้วคุณแม่ตัดสินเพื่อนเขาหรือเปล่า เขาเคยเล่าแล้วคุณแม่ตัดสินเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า โดยใช้ประสบการณ์ของแม่ตัดสินทันที เป็นไหมสมัยก่อน
เป็นนะ
นั่นแหละจึงส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นแค่เปลี่ยนครับเอาคำสำคัญของครูเคสที่บอกว่า ไม่ตัดสินฮะ ด้วยประสบการณ์ของเราไม่ตัดสินถูกต้องไหมครูเคสฮะ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือคำสำคัญเลยนะครับผมพยายามจะขีดเส้นใต้คุณแม่ได้เอากลับไปใช้ง่ายๆนะ
ค่ะ
โอเคนะแม่
โอเคค่ะ
โอเค1 นาทีกว่าๆนิดเดียวครับคุณแม่มีคำถามครับปรึกษาครูเคสครับ
ก็บางครั้งเนี่ย เด็ก เขาเป็นวัยรุ่น บางครั้งเหมือนเราคุยกันทุกเรื่อง เคยคุยทุกเรื่องปัญหามีอะไรคุยทุกเรื่องพอหลังๆนี่เขาจะไม่ค่อยคุยเรา คือเราพยายามเก็บอารมณ์อยู่นะเก็บอารมณ์อยู่กับเขาเหมือนกันว่า ถ้าอารมณ์เขาขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราพยายามที่จะบอกตัวเองว่า นิ่ง เฉยเดินหนี มันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าเราจะคุยกันไม่จบอะไม่จบแล้วมันเหมือนเราต้องปลีกตัวออกไปออกห่างจากเขาไป
โอเคคุณแม่อันนี้ผมสรุปให้เลยนะครูเคสครับในคำถามเนี้ย ถ้าหากมีเหตุการณ์ที่แม่กับลูกคุยกันแล้วคนใดคนหนึ่งขึ้นและหรือลูกขึ้นคุณแม่ควรทำอย่างไร
อ่า
ถูกต้องไหมลูกเริ่มขึ้นนะคุณแม่ควรทำอย่างไรครึ่งนาทีฮะครูเคสให้คำปรึกษาแม่ปุ่นครับ
คืออย่างนี้มีความรู้สึกว่าพอลูกคุยกับคุณแม่เมื่อไหร่เนี่ยคุณแม่จะมองว่านี่คือปัญหาทั้งหมดเลย แล้วแม่ก็จะพยายามแก้ไขปัญหาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีลูกก็แบบไม่ได้มีปัญหาก็เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแม่ปุ่นควรจะต้องฝึกการฟังให้มากขึ้นแล้วอย่าคิดว่าการพูดคุยกับลูกเป็นเรื่องของปัญหาและการแก้ปัญหาค่ะชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมีเรื่องที่จะพูดคุยอีกมากมายมีเรื่องราวที่จะแบ่งปันกันอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องแบ่งปันอาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกภายในส่วนตัวก็ได้หรือจะเป็นเรื่องราวทั่วๆไปก็ได้สิ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้แม่ปุ่นเพิ่มค่ะไม่ใช่มองทุกอย่างเป็นปัญหาแล้วมีหน้าที่แก้ปัญหาเพียงอย่างเดียวค่ะ
โอเคแม่ปุ่นครับเรียบร้อยนะ
ค่ะ
หมดเวลาของแม่ปุ่นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาคุยกันแม่ปุ่นขอบคุณครับและขอบคุณคำตอบดีๆจากครูเคสขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ได้คำแนะนำจากครูเคสดีๆหลายๆอย่างอะค่ะเกี่ยวกับการใช้คำสั่งกับลูกหรือความเข้าใจลูก ให้มากขึ้นโดยที่ให้ความเป็นเพื่อนเขามากกว่าพ่อแม่โดยใช้ประสบการณ์ณปัจจุบันมากกว่าประสบการณ์ในอดีตของเรามาสอนลูกอะค่ะ จะทำให้ลูกรู้สึกดีขึ้น มากกว่า
คือพ่อแม่ที่มีความวิตกจริตเนี่ยมักจะอยากสั่งสอนลูกนะคะเปลี่ยนใหม่ค่ะลูกเราเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็ต้องทำตัวเป็นเพื่อนกับลูกนะคะโดยการแลกเปลี่ยนข้อมูลรับฟังซึ่งกันและกันไม่ต้องไปขัดเขานะคะแล้วก็เดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นค่ะ